ในมุมของนายจ้างอาจจะบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่ท่านยกตัวอย่างอะมันหาคนไม่ทันจริงๆออเดอร์มันมาแบบกระทันหันมากหรือว่า มันมีความจำเป็นจะต้องใช้งานเขาในตอนนั้นแป๊บเดียวเท่านั้นเองให้เขามาทำงานสักครึ่งวันแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาก็จะกลับไปทำงานของเขาก็เลยไม่ได้มีการแจ้งเพราะว่าทำประเดี๋ยวประดาว อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะ คิดว่ายังไงคะเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง
ที่จริงผมเข้าใจนะครับว่านายจ้างบางครั้งจำเป็น
ค่ะ
พอออเดอร์หรืองานเยอะหาคนไม่ทันก็เอาผิดกฎหมายมาก่อนนะครับแต่ท่านอย่าลืมว่าถ้า
ค่ะ
มีการแจ้งเบาะแสหรือ เราไปตรวจเจอซึ่งหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ดำเนินคดีเราก็เจอ157 ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องฝาก
ใช่ใช่
เตือนนายจ้างครับว่าก่อนที่ท่านจะรับคนต่างด้าวหรือแรงงานต่างด้าวนะครับมาทำงานขอให้ ดำเนินการถูกต้องก่อนนะครับก็
อืม
จริงเคสนี้ไม่ยากเลยเคสบางเคสที่เขา รับคนต่างด้าวจากนายจ้างอื่นมาเนี่ยก็ไปดำเนินการเปลี่ยนนายจ้างถูกต้อง
อื
นะครับ
ม
ก็ไม่มีอะไรเลยก็สามารถรักษาเสร็จภายในวันเดียวก็เอามาทำงานได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ท่านสละเวลาไปดำเนินการที่ กรมการจัดหางานนะครับในกทมหรือในสำนักงานจัดหางานเขตทั้ง10เขตหรือต่างจังหวัดก็ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเคสแบบนี้การ เปลี่ยนนายจ้างเนี่ยฮะทำชั่วโมงเดียวก็เรียบร้อย
ค่ะ อ๋อแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ
แป๊บเดียว ครับไม่มีปัญหา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอประเด็นที่เราไปตรวจเจอที่ ปากคลองตลาดนะครับซึ่งมีทั้งหมด7
ค่ะ
ล้านนะครับ 7 ล้านก็เจอ3
ค่ะ
ล้านที่ทำผิดนะครับ มีต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องอยู่7 คนและมีการสัมภาษณ์ คนต่างด้าว สัมภาษณ์เองว่าทำไม ไม่มี work permit เขาบอกว่าเขาเคยมีแต่ว่า
อืม
ด้วยต่อไม่ทัน
อ
หรือบางคนมี work permit แต่หมดอายุแล้ว
ืม อ๋อ
ก็มีนะครับ
ค่ะ
ด้วย บางคนคิดว่าประมาทผมว่าประมาทมากกว่าเพราะว่าที่จริงแล้วเขามี work permit จากปีที่แล้ว เขาคิดว่าการมี work permit สามารถทำงานได้แต่เขาไม่รู้ว่าการมี work permit หรือใบอนุญาตทำงานเนี่ยถ้าหมดอายุแล้วก็คือหมดสภาพก็เป็นแรงงานผิดกฎหมายเลย
มันจะต้องต่ออายุปีต่อปีหรือยังไงคะ
ใช่ครับ ต้องดูก่อนนะใน
อ๋อ
ต่างด้าวอย่างกลุ่ม MOU เนี่ย
ค่ะ
2 ปีต่อ2 ปีนะครับแต่ตามมติครม.ก็จะมีตามเงื่อนไขของมติครม.แต่ละครั้งนะครับว่าการอนุญาตให้ดำเนินการเนี่ยอาจจะระยะเวลาแค่ไม่ถึงปีก็มีนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
อย่างกลุ่มที่ล่าสุดก็คือกลุ่มที่ยื่น ตามมติครม.วันที่5กรกฎาคมกลุ่มนี้ก็หมดอายุวันที่13กุมภาพันธ์
ค่ะ
5กรกฎาคม65นะครับหมด13กุมภาพันธ์66อันนี้ก็ไม่ถึงปี
อืมอืม
นะครับแต่กลุ่มอื่นบางกลุ่มก็ ปีกว่าหรือแต่ไม่เกิน2ปีนะครับซึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดเราได้ดำเนินการ ให้ทุกกลุ่มมาดำเนินการต่ออายุเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับตอนนี้ก็มียอดตัวเลขที่เรามีอยู่ประมาณ2.4 ล้านนะครับมาดำเนินการต่ออายุประมาณ1.9 ล้านก็หายไปประมาณ500,000แต่ใน500,000นี่อาจจะเป็นกลุ่มที่มันหลักลัดกันอยู่ก็คือ กลุ่มมติ 20 สิงหาหรือกลุ่ม 29 ธันวาคม 63 หรือกลุ่ม 28 กันยา 64 นะอาจจะมาขึ้นเป็นมติวันที่
ค่ะ
5 กรกฎาคมก็ทำให้ตัวเลขมันเหลื่อมกันอยู่แต่คิดว่า ยังมีผู้ตกหล่นอยู่เป็นหลักแสนนะครับที่ไม่ดำเนินการที่คนกลุ่มนี้
อืม ค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายที่การมาจ่ายค่าธรรมเนียมใบทำงาน
ค่ะ
หลังจากวันนี้ไปคนที่ไม่ดำเนินการ คือบางคนมาขอที่คำขอ100 บาทแต่ต้องมาดำเนินการจ่ายค่าใบทำงานให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ 28 กุมภาพันธ์นะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ดำเนินการนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้คนที่ไม่ดำเนินการให้เสร็จตามกระบวนการก็จะเป็นต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเลยนะครับ
อืมค่ะอย่างกรณีที่ท่านไปตรวจสอบแล้วก็ไปจับเนี่ยแล้วพบว่าทำงานอย่างผิดกฎหมายนอกจากจะดำเนินการปรับแล้วเนี่ย จะถูกส่งกลับประเทศทันทีเลยไหมคะหรือว่าให้โอกาสเขาในการที่จะไปทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนแล้วกลับมาทำงานได้
ถ้า เจอจับ ต้อง
ส่งกลับ
ดำเนินคดีก่อนอาจจะเข้าสู่ต้องถึงอย่างต่างด้าวนี่ต้อง
อืม
ปรับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่งกลับประเทศนะครับแล้วหลังจากนั้นหลังจาก
อืม
ดำเนินการ ตามกระบวนการทางกฎหมายเสร็จแล้ว
ค่ะ
ไม่สามารถกลับมาทำงานในประเทศไทย ถึงไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้เป็นเวลา2 ปี
2 ปีอ๋อก็ต้องให้ผ่าน2 ปีนั้นมาก่อน
ใช่ครับ
นะคะ
ส่วนนายจ้างเนี่ย ที่สำคัญนายจ้าง ครั้งแรกก็คือ ดำเนินคดีก็คือ 10,000 ถึง 100,000 บาทปรับนะฮะแต่ว่า
ปรับก่อนค่ะ
ถ้าซ้ำอีกก็คือ
โดนเลย
โดนเลยคือไม่สามารถจ้างคนต่างด้าวได้เป็นเวลา3 ปีนะครับ
อื ม
จำคุกไม่เกิน1 ปีด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่สำคัญคือ ปรับสูงนะครับครั้งที่2พอผิดซ้ำเนี่ย50,000 ถึง 200,000 บาท
ปรับเยอะเลยนะคะ
นะต่อต่างด้าว1คนด้วยนะครับอันนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับทางกฎหมายอยากจะให้นายจ้างได้รู้ว่า เมื่อจ้างต่างด้าวแล้วอยากให้เป็นต่างด้าวที่ ดำเนินการโดยถูกกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนตาม
อืม
มติครม.แต่ละมตินะครับจะมีมติวันที่ 20 สิงหา มติวันที่ 29 ธันวาคม มติวันที่ 28 กันยายนหรือมติล่าสุดมติ 15 กรกฎาคม 65 นะครับซึ่ง
ค่ะ
มติแต่ละมติจะมีเงื่อนไขในการจ้างที่มีใบอนุญาตทำงานหมดอายุวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 66 เหมือนกัน
อืม ค่ะสิ่งหนึ่งที่คนอาจจะ อยากรู้ก็คือว่าในแง่ของการตรวจจับ เพราะว่าคงเยอะมากๆทั้งที่เห็นโดยทั่วๆไปหรือว่าอาจจะไปอยู่ตามบริษัทห้างร้านต่างๆด้วยที่ทำในตำแหน่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะคะทางกรมการจัดหางานจะตรวจจับยังไงให้ทันท่วงทีหรือว่าเพียงพอคะเพราะดูแล้วน่าจะเยอะเหมือนกันนะคะ
คืออย่างนี้ขอชี้แจงว่า การแย่งอาชีพคนไทย หรือแม้กระทั่งการเอาคนต่างชาติมาเป็นให้คนไทยเป็นนอมินีเนี่ย
ค่ะ
ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ถือว่าเป็น นโยบายของทางรัฐบาลนะครับ ซึ่งสั่งการมาที่ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับสุชาติชมกลิ่นนะครับ ให้ กระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานนะครับ เข้มงวดในการตรวจสอบ กลุ่มต่างด้าวที่มาแย่งอาชีพคนไทย หรือกลุ่ม ต่างด้าวที่มาลงทุน โดยให้คนไทยเป็นนอมินีนะครับ ซึ่งมาประกอบอาชีพโดย
อืม
ผิดเงื่อนไขนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ต่างด้าวที่มาเป็นนอมินีเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยเจอ การจดทะเบียนนิติบุคคลหรือจดทะเบียนพาณิชย์เนี่ยเอาชื่อคนไทยเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามนะครับ แล้วให้คนต่างด้าวนี่เป็นตำแหน่ง อาจเป็นผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศ อาจจะเป็น ผู้ประสานงาน หรือผู้
อืม
ควบคุมบัญชีอะไรแบบนี้นะครับแต่
ค่ะค่ะ
ในข้อเท็จจริงแล้วเขาคือผู้ บริหารทั้งหมด
ทั้งหมด
ใช่ครับ
แต่กฎหมายบ้านเราเนี่ยเราเปิดให้กับต่างชาติสามารถมาจดทะเบียนในประเทศไทยได้ถูกต้องไหมคะแต่โดยสัดส่วนของหุ้นส่วนจะต้องเป็นยังไงคะ
แต่ถ้าต้อง ใช่ต้องมีคนไทยถือหุ้นไม่ต่ำกว่า
อ๋อค่ะ
51% นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขของกระทรวงพาณิชย์แต่ในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี่ย ต่างด้าวก็สามารถทำงานได้ในอาชีพที่เป็นอาชีพห้ามนะครับและเป็นตำแหน่ง
อืมอืม
ที่ ไม่มีผลกระทบกับการแย่งอาชีพคนไทยด้วย
อืม
ถ้าเป็นสัญชาติ เมียนมาลาวกัมพูชาส่วนใหญ่เราจะออกให้ตำแหน่ง กรรมกรคนรับใช้
อื
นะเป็นหลักนะครับแต่ถ้าเป็นสัญชาติอื่นอย่างเช่นเอาจีนนะครับ
มค่ะ ค่ะ
จีนเขาจะมาประกอบอาชีพเป็น กรรมการผู้จัดการเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศนะครับซึ่ง ที่ผ่านมา เราออกใบอนุญาตทำงานให้ เราคิดว่าเขาทำงานตรงตามตำแหน่งแต่ปัจจุบันเนี่ยตามที่มีกระแสเรื่องของนอมินีนะครับผมก็ได้สั่งการไปที่ จัดทางงานจังหวัดทั่วประเทศเลยและจัดทางงานเขตพื้นที่ทั้ง10 เขตนะครับว่าในการ ออกใบอนุญาตทำงานหรือที่เราเรียกว่า work permit เนี่ยขอให้ไปตรวจสอบสถานที่ประกอบการด้วยว่ามีอยู่จริงไหมืนะครับเพราะว่า
อืม อ ม
ข่าวช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนมีคนต่างด้าวคนไทยมาใช้บ้าน มาเป็น ที่ในการจดทะเบียนที่บุคคลแต่ไม่มีการประกอบธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำคัญมากผมก็จะสั่งการให้ เจ้าหน้าที่นะครับก่อนที่ จะออกใบอนุญาตทำงานเนี่ย ให้ไปตรวจสอบ ว่ามีสถานที่ประกอบการเป็นนิติบุคคลที่ขอนะครับ
อืม ค่ะ
สำคัญคือขอให้บันทึกปากคำ คนต่างด้าวรับรองตัวเองว่า ตนเองมาทำงานในตำแหน่ง
ตำแหน่งนี้
นี้นะครับแล้วมาตรวจสอบซ้ำก็ยังทำงานตรงตามตำแหน่งแต่ถ้า
อ๋อ
ไม่สามารถ ไม่เจอหรือมาตรวจสอบแล้วไม่เจอหรือทำงานเจอแต่ทำงานไม่ตรงตำแหน่งเราก็จะเพิกถอน
ค่ะ
ใบอนุญาตทำงานได้หรือในการออกใบอนุญาตทำงาน ก็จะมีการระบุเงื่อนไขเลยนะครับว่า
อืมอืม
ให้ดำเนินการรายงานผลการดำเนินงานทุก3 เดือน 6 เดือนให้กับ กรมการจัดหางานทราบเพื่อเป็นเงื่อนไขในการต่ออายุใบทำงาน
อ๋อ
เมื่อครบรอบการต่อ1 ปีแล้วก็ต้องเอาเงื่อนไขที่
ค่ะ
เราให้กับคนต่างด้าวหรือนายจ้างชี้แจงว่า คุณจ้างมาตำแหน่ง ผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศก็มีรายงานผลการ ส่งสินค้าหรือดูแลกับประสานงานมีหลักฐานการประสานกับฝ่ายต่างประเทศจริงไหม
ตรงตามตำแหน่งที่คุณขอไหม
ใช่ต้องมีหลักฐานมาประกอบด้วยเพราะว่า
อืม
ปัจจุบันการออกใบอนุญาตทำงานถ้าเราไม่มีการกำหนดเงื่อนไขอย่างนี้นะครับเราก็ไม่สามารถตรวจสอบว่า
ค่ะ
คนต่างด้าวทำงานจริงหรือเปล่า
ตรงตามที่ขอด้วยไหมนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับว่าในช่วงตอนนี้ก็คือมีการ มีเงื่อนไขที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันปัญหานี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ